พระพุทธองค์ ใครๆก็ทราบ ว่าท่านประสูติกลางดิน ในสวนลุมพินี ในวันเช่นวันนี้ ท่านตรัสรู้ ก็กลางดินที่โคนต้นโพริมตลิ่งของแม่น้ำแห่งหนึ่งท่านก็ตรัสรู้กลางดิน แม้ท่านจะปรินิพพาน ในป่าไม้สาละท่านก็ปรินิพพานกลางดิน คำว่าดินหรือกลางดินนี่มันมีเกียรติมากอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่ง ซึ่งจะต้องมองให้ตลอดไปก็คือว่า พระพุทธโอวาททั้งหลาย สำรวจดูแล้ว รู้สึกว่าเป็นการแสดงกลางดินทั้งนั้น หรือจะแถบทั้งนั้น เพราะว่าท่านอยู่กันตามพื้นดินกุฏิของพระพุทธเจ้ากับพื้นดินไม่ว่าที่ไหนไปดูเถอะในประเทศอินเดียเป็นกุฏิพื้นดินทั้งนั้น นั้นท่านก็ต้องต้องอยู่ตามพื้นดิน เพราะฉะนั้นดิน จึงมีความหมายศักดิ์สิทธิ์สำหรับพวกเราว่าพระพุทธเจ้าท่านประสูติตรัสรู้นิพพานและอยู่โดยทั่วๆไปกลางพื้นดิน นั่นจะต้องถือว่า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นเครื่องรองรับสัตว์ทั้งหลายซึ่งเปรียบเหมือนกับ ซึ่งเปรียบกันได้กับสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ ธรรมะเหมือนแผ่นดินแผ่นดินเหมือนธรรมะแผ่นดินเป็นเครื่องรองรับกาย ธรรมะเป็นเครื่องรองรับใจ นี่เรียกว่าเป็นไปตามธรรมชาติที่สุดแล้ว พระพุทธองค์ท่าน ประสูติตรัสรู้นิพพานกลางดินอยู่กลางดิน แต่พวกสาวกของท่าน อยากจะอยู่วิมาน เขาได้ยินว่าทำบุญสักหน่อยนึงก็ปรารถนาวิมาน อยากจะอยู่วิมานแม้อยู่ใน โลกนี้ก็ยังอยากจะอยู่บนตึก ซึ่งคล้ายกับวิมาน พยายามหาเงินหาทองที่จะ ซื้อหาสิ่งเหล่านี้ ดูดูแล้วมันก็เดินกันคนละทาง อย่างน้อยโดยจิตใจก็เดินกันคนละทาง จึงไม่ค่อยพบกัน คือไม่ค่อยพบกันกับธรรมะนั่นเอง เดี๋ยวนี้นั่งอยู่บนพื้นดินแล้ว ก็ระลึกนึกถึงพระพุทธองค์เถิดว่าท่านเกิดท่านตรัสรู้และตายกลางดินนี่พูดอย่างธรรมดาสามัญมันเข้าใจได้ง่าย จงได้พอใจ ที่จะได้เกี่ยวข้องกับดิน เป็นเกลอกับธรรมชาติ เช่นกับพระพุทธองค์บ้าง ท่านอยู่ในป่าท่านเป็นเกลอกับธรรมชาตินี่เราเดี๋ยวนี้ก็กำลังมานั่งที่นี่เพื่อเป็นเกลอกับธรรมชาติให้เหมือนกับพระองค์ ก็จะเข้าใจกันได้ง่ายขึ้น มันมีหลัก อยู่อย่างหนึ่งซึ่งเชื่อถือได้ ว่า ถ้าเรามีการเป็นอยู่คล้ายคล้ายกับผู้ใด ก็เป็นการง่ายที่เราจะเกิดความคิดความนึกคล้ายคล้ายกับผู้นั้นได้โดยอัตโนมัติ ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้มีการเป็นอยู่ ที่เป็นเกลอกับธรรมชาติให้คล้ายพระพุทธเจ้าให้มากเท่าที่จะทำได้ ที่ดูต่อไปว่ามาเป็นเกลอกับธรรมชาติแล้วมันจะได้อะไร เอาธรรมชาติที่นี่เป็นตัวอย่างก็แล้วกัน เมื่อเรา อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติอิทธิพลของธรรมชาติก็จะครอบงำ ไม่ให้เกิดความรู้สึก ขึ้นในใจ ในทำนองที่เป็นกิเลส เพราะธรรมชาติอันบริสุทธิ์นั่นมันไม่ใช่กิเลสมันเป็นความสะอาดสว่างสงบอยู่ตามธรรมชาติ โดยเฉพาะก็เป็นความเยือกเย็น ธรรมชาติครอบงำจิตใจแล้วเราก็รู้สึกเยือกเย็น เพราะว่าไม่เกิดกิเลสประเภทตัวกูของกู อย่างนี้ก็เรียกว่ามีจิตใจเกลี้ยงเกลา จากสิ่งที่รบกวนจิต วัดนี้เรียกว่าสวนโมก คำว่าโมกแปลว่าเกลี้ยง คือเกลี้ยงจากสิ่งรบกวนจิต ถ้าจิตโมกก็คือจิตเกลี้ยง จากกิเลสหรือสิ่งรบกวนจิต เกลี้ยงชั่วคราวก็เรียกว่าโมกชั่วคราว เกลี้ยงตลอดไป ก็เป็นอันว่าโมก ตลอดไป หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าจิตมันว่างจากกิเลส เมื่อว่างจากกิเลสก็ว่างจากความทุกข์ คำว่าว่างนี่ความหมายที่สำคัญมันอยู่ตรงที่ว่า ว่างจากตัวกูของกู ที่มันวุ่นหรือมันไม่ว่างนั้นเพราะมันเต็มอัดอยู่ด้วยความรู้สึกประเภทตัวกูของกู ถ้ามันไม่มีความรู้สึกที่เป็นตัวกูของกูแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่จะเรียกว่าเป็นนั่นเป็นนี่มีนั่นมีนี่มันจึงเรียกว่าว่าง แม้ว่าในขณะนั้นจะมีความคิดนึก อย่างนั้นอย่างนี้หรือรู้แจ้งอย่างนั้นอย่างนี้ก็ยังเรียกว่าจิตว่างอยู่นั่นเอง เพราะในความรู้สึกคิดนึกกันถูกต้องนั่นมันไม่มีความหมายแห่งตัวกูของกู ดังนั้นจิตที่มันว่างนี่จึงประกอบ อยู่ด้วยสิ่งที่เป็นข้าศึก แก่ตัวกูของกูเป็นอย่างอย่างยิ่ง ก็คือสติปัญญา เมื่อใดมันว่างจากความรู้สึกประเภทตัวกูของกูเมื่อนั้นเรียกว่ามีจิตว่าง เมื่อนั้นจะสบายที่สุด แต่เป็นที่น่าเสียดายว่าในประเทศพุทธศาสนาเราก็ยังไม่รู้ความหมายของคำว่าสุญญตาหรือความว่าง หรือจิตที่กำลังอยู่ด้วยความว่างเข้าใจไปต่างๆนานา พอจิตว่างแล้วก็ไม่รับผิดชอบอะไรไม่ทำอะไรดีแต่จะเอาเปรียบคนอื่น นั่นคือการตีความของคนอันธพาล ไม่ใช่การตีความของพุทธบริษัท การที่ใช้คำว่าจิตว่างก็เพื่อสะดวกง่ายในการที่จะเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติได้ นี่คอยรู้ว่าจิตว่างนั้นหลายแบบ แต่แบบของพระพุทธศาสนาที่เนื่องโดยสุญญตานั้นคือว่างจากตัวกูของกู เดี๋ยวนี้มันก็ว่าง อาตมากล้าทายเลย ทีเดียวว่าท่านกำลังมีจิตว่าง คือว่างจาก ความรู้สึกประเภทตัวกูของกู มันเต็มอยู่ด้วยความรู้สึกอย่างอื่นซึ่งตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นจึงสบายจึงรู้สึกสบาย และสบายแบบที่ไม่เหมือนใคร ไม่ซ้ำกับความสุขความสบาย ที่เคยกันมาแล้ว นี่แหละขอให้เรียนธรรมะจากภายในใจโดยตรงว่าธรรมชาติ มีอิทธิพล ในการที่จะบังคับ ไม่เกิดความรู้สึกประเภทตัวกูของกู ได้เป็นอย่างมาก หรือพอที่จะเป็นเดิมพัน สำหรับศึกษาให้ก้าวหน้าต่อไปขอให้ต้อนรับสิ่งนี้ให้ดีคือให้เข้าใจ แล้วก็รู้ว่าเราจะเป็นสุขที่สุดก็เฉพาะต่อเมื่อ เราไม่มีความรู้สึกประเภทตัวกูของกูเท่านั้น ส่วนมันจะมีอะไรบริบูรณ์หรือไม่ มันก็ไม่สำคัญ แม้ว่าเดี๋ยวนี้กำลังนั่งอยู่บนพื้นดินอันขรุขระ แต่มันก็รู้สึกสบาย เพราะว่าจิตมันว่าง จากตัวกูของกู ขอให้ถือเอา บทเรียนอันนี้ว่าเป็นบทเรียนที่ดีที่สุดจะเรียนที่ อื่นไม่ได้ นอกจากจะเรียน อยู่ใกล้ๆธรรมชาติหรือเป็นเกลอกับธรรมชาติ พระศาสดาของทุกๆศาสนา ล้วนแต่ตรัสรู้ในป่าทั้งนั้น ยังไม่เคยพบ ว่าพระศาสดาแห่งศาสนาใด ตรัสรู้ในวัดวาอาราม หรือแม้ที่สุดแต่ ในบ้านในเมืองนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย